Green Water ผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นมิตรกับคนและสิ่งแวดล้อม มีส่วนประกอบคือกรดไฮโปคลอรัสที่มาจากธรรมชาติ ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ และผลทดสอบด้านการฆ่าเชื้อจากสถาบัน เอส จี เอส และ Intertek ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อดวงตา ระบบทางเดินหายใจและผิวหนัง ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็ก คุณแม่ตั้งท้อง ผู้สูงอายุ หรือแม้แต่คนที่ผิวแพ้ง่าย อ่อนโยนต่อทุกคนในครอบครัว ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารตกค้าง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วิธีใช้ สามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องผสมน้ำ ไม่ต้องล้างออก ฉีดพ่นได้ทุกที่ทั้งสิ่งของ ของเล่นเด็ก เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่อาหาร ใช้ล้างยาฆ่าแมลงในผักผลไม้ได้ ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ Green Water ปลอดภัยไร้กังวล เหมาะกับทุกคนในครอบครัว